สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้มาช้อปปิ้งอีกแล้วจ้า วันนี้มาซื้อกับข้าวอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้าอาทิตย์สองอาทิตย์ซื้อเทื่อนึงแล้วแต่ผ่านมากก็ซื้อบ่ผ่านกะบ่ซื้อแวะมาเบิ่งว่าสิซื้อหยังน้อมื้อนี้ ติ๊ดติ๊ดเจออีกแล้ว
อะไรคะ
มาเดินเดินเดินดูก่อนจะซื้ออะไรดิ
เดินดูก่อนใช่ไหมจะได้ส้มหวานดีเด้
เออ เออมื้อนั้นซื้ออยู่ไอ้นั่นแหมอยู่คุปอันโลละสิบเก้า
อ๋ออยู่อันออกซิเจนนะ
จ้ะโอ้ยมันเน่าตัวนี้
เน่าเลือกดูดี
อืมแต่แบบจั่งซั้นแซ่บกว่า
ๆเออบอกรสเปรี้ยวบ่
อืม มันบ่เปรี้ยวเดะมันหวานอืมมักโอ้ยอันนี้ยี่สิบสี่เองเด้อนี่อ๋ออ๋อนี่เด้อโอ้มันคือเหี่ยวแท้มันเหี่ยวเด้อมันเหี่ยวพี่น้องแบบนี้อร่อยไหมซื้อกูดีดพี่น้องโอ้อันนี้สิบเก้าอันนั้นเราเจอเองเท่าไหร่อ่ะสิบเก้าอันนี้โอ้เอาอันใดนะเอาไหนเอาคุคุกกี้ปะ
Nej, nej, det är inte.
ไดเอทอะไรเหรออันเฮาซื้อไปก็มีแต่เพิ่นกินน่ะเพิ่นไดเอทพี่น้องเอ้ยขนมอะไรนี่น่าอร่อยอยู่เด้อนี่เออเอาอันนี้ไปลองเนื้อโอ้ยขาหมูพี่น้องขาหมูสี่สิบเก้าขาหมู
Yeah, uh, washing powder.
อ๋อแล้วมีอะไรอีกอ่ะอันนี้อร่อยไหมเนี่ย
Uh, this.
อร่อยไหมอันนี้อันนี้สำเร็จรูปพี่น้องอาหารสำเร็จ
Fyra. Nej, bara fyra för åttionio.
แม่วิโนชิดคอปไม่มี
Ja, jag köper också.
บะหมี่อะไร อันนี้เผ็ดปะแผนกปลาด้วยนี่ ปลาเนี่ย อ๋อ ปลาแช่แข็งพี่น้อง อะไร
Ja.
ฮะ
Kom, kom.
ไหน จะมาดูเอเชีย มาเบิ่งอันหม่องของเอเชียพี่น้อง เอเชีย นี่ ของเฮา น้ำมันหอย น้ำมันหอย อืม อันนี้ สี่สิบเก้าบ่ ชิลี ขนมจีนหมก ขนมจีน เอ้าทำไมเขาไม่มีผงอันนั้นพี่น้อง ผงอัน ตะชิอีหยังอะนะ ของอันญี่ปุ่นน่ะแหม บ่มีเด้ อันไหนเอติอันนี้ล่ะ What uh, zero percent
Uh, I I don't know this brand. It's uh,
natural
I don't know. It's good.
โอ้ย
Ah, this working.
เนี่ยนั่นน่ะ เอานั่นน่ะ
You have the can. You can use this and put over in the can. Put in
How many liter?
can.
เก้าร้อยยี่สิบลิตร
There, there, uh, big.
มิลลิลิตร เอาอันนี้แหละ วิวะ
Oh, this uh, this color is better. This for allergic.
ที่มันเอาตีนสี่ เนาะ
This for allergic. Allergic.
Allergy
This one. So, okay.
but this uh, not same.
Go home.
ตัวหกตัวหกถึงบ้านแล้ว ดู คักแน่ คันได้ซื้อไหมพี่น้องเอ้ยเบิดไปแปดร้อยกว่าบาทเด้อนี่ แปดร้อยกว่าโคนแหมบ่แม่นแปดร้อยกว่าบาท เบิ่งได้หยังมาแน่พี่น้องเอ้ย ส้ม แล้วก็ ขนมปัง แล้วก็ น้ำยา เอ้า ไอ้นี่อยู่ไหนเนี่ย อันนี้มะกอกมาใส่สลัด โอ้ย สตรอเบอรี่ร้อยบาทพี่น้อง <laughs> ร้อยกว่าบาทแม่เนี้ย สองขีดนี่ สองขีดครึ่ง แล้วก็อันนี้ อืม อืม หมู ครีมอาบน้ำ ขนม หารกล่องสี่กล่องร้อยพี่น้องเก้าเก้า นี่แหละ โอ้ยได้ แอป ต้นหอม อันนี้สูบซื้อมาดีดี จักแสบ บ่แสบ ก่อยบ่แสบ แต่คุณชายเป็นแสบ เนี่ยพี่น้อง
Kommer de ifrån?
จ่ายมันนี่มันยาวเหยียด หมดไป แปดร้อยเจ็ดสิบห้าโครนครูนเนี่ย
Spänn.
แปดร้อยกว่ากระตุกประมาณ
Från Spanien.
สามพันกว่าพุ่นละพี่น้อง สามพันเศษเศษพุ่นละบางเนี่ย ไปแล้วบ้านนี่เก็บของเข้าตู้เย็นพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าได้จ้า สวัสดีจ้า